โอ้ย
อ้าวยิ้มเต็บอากาง
หนึ่งสองสาม
เอาเลย
ไป
เออเอาดิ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  เออ
อ๋อ
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอย่ากันกันกันทำไมใส่ใส่ใส่
ไม่กันไอ้เหี้ยมึง ไม่มี
ใส่ใส่เออโอ้ยต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยจับจับเวลาอยู่นะ
จับเวลาจับเวลา
อ๋อ
เอ้ย
กีฬาไปกีฬา
เอา
ยี่สิบแปดนาทีเอ้ยยี่สิบแปดวิ
แต่นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเล็งเล็งเล็ง ไหวไหมไหวไหม
สวยสวย
สวยสวย
สวย
ปุ๊บเล็งเล็งเล็ง
ระวังหัว
เล็ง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 ล็อกล็อกล็อกอัดอัดเลยท้อง
สี่สิบเจ็ดวิ
ก้มเลย
ตามึงจะมองไม่เห็น
เอาเอาเดี๋ยวจะต้องท้อง
หนึ่งนาทีแล้ว
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆหนึ่งนาทีแล้วสามนาทีนานไป อุ้ย พอไหมพอไหม เอาฝัน เอาฝันฝัน ไปฝันฝัน
อ๋อมึงออกของหน่อยดิ
ตอนนี้เราอยู่ที่ อะไรนะ
อย่าหันหน้าหนีดิ
อ่าพักเบรกหายใจพักเบรกหายใจเออเหนื่อย
มึง อย่าไปมึงอย่าหันหน้าหนีเอา
เอาไป
เอาไป
อืออืออือ
เฮ้ยกลับไปไม่เรียกพี่ออมแล้วเนี่ย ต่อยกากลับไปไม่เรียกพี่ออมแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
พอพอ
ไหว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 
โอ้เนี่ยมึง
ไหวไหว
พี่
พักก่อนพักก่อนหอบโอ้ไม่ไม่ถือน้ำกันมาเลยเหรอ
ไม่ได้ถือน้ำเปล่ามา
โอ้โหเออนี่ถือมา
เบอร์บี้
ขวาพี่ออม